เดี๋ยวไปนิดนึง
อีกนิด
ติดปะ
ถอยห่าง
มันติดผ้าม่านอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกม่านใจติดเลย
อีกสักนิดอีกนิดนานแล้วว่าใครช่วยฉันไหม
นิดเดี
เดี๋ยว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 มันติดไอ้นี่
อ่ะช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยถีบเตียง อ้าวไม่ใช่เตียง
ไปเลยหายไปในอากาศ
อันนั้นคือการรักน้องมากขึ้นทุกวันเอาอะไรไง
ไปซะ
อุ้ย มันยังติดโคมไฟอยู่ใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้เล่นเลยอ่ะมันต้องทิ้งจังหวะสิแกแกแกผลักไอ้ไม่ใช่
ไฟอยู่ใช่ปะ
อ้า
แต่น้องก็ได้ช่วยฉันด้วยฉันจะตายอยู่
ว่าโขกมากกว่าเดิมนะ ไม่งั้นต้องเอาที่ที่เสียบเนี่ยออก และที่ชาร์จไปชาร์จอีก ดึงดึงดึง
จับจับมือไว้จับมือไว้จับมือไว้นั่นแหละ
ดึงออกเลยทั้งสอง
ระวังหัวชน
ว้าย
ว้าย
เอาแล้วไง
ฉันมีเพลงมานำเสนอ
เท่านี้นะเท่านี้เลยนะเออ
กล้องจับปะอาย เด้งดึงตึงตึง
หย่อนหย่อน
ตึงตึงหย่อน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 ตึงตึง
คืออะไรวะ
อะไรเอ่ยมันเด้งดุกดิก อะไรเอ่ยมันเด้งดุกดิกอ๋อหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึง มันต้องมีท่าด้วยตึงดึงตึงตึงหย่อนหย่อนตึงตึงหย่อนหย่อน
หย่อนหย่อนตึงตึง
ท่าอะไรต่อ
ไปจะพังพ่อ
รู้แต่รู้ว่ามันเด้งดึงเด้งดึง
มันยังไง
เด้งดึงเด้งดึงพี่นายได้แล้ว โอเค
เฮ้ยมีคน เฮ้ยแบบมีคนรู้จักด้วยอ่ะ
จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิต
โอ้โหยังไม่เห็นมีคนรู้จัก
A B C ยกทรงชั้นดีมีมาตรฐาน
ตั้งนานแล้ว
อะไรวะ
A B C
C ยกทรงชั้นดีมีมาตรฐาน เออเออพูดไม่ได้อะลืมลืมลืม
มาตรฐานของ
เด้งดึงตึงตึงหย่อนหย่อนตึงตึงหย่อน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 ตึงตึง อะไรเอ่ยมันเด้งดุกดิก อะไรเอ่ยมันเด้งอะไรอะไรเอ่ยมันเด้งดุกดิกอะไรอะไรอะไรเอ่ยมันเด้งดุกดิกอ๋อหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึง
อะไร อ๋อหนัง
โอ้
อ๋อต้องอ๋อ อ๋อหนัง
เหนื่อยแล้วอ่ะเต้นจนเหนื่อยอ่ะ
ไปนอนไปเนี่ย ถุงยาถุงที่หนึ่งถุงยาถุงที่สองถุงยาของทางชนิดถุงที่นี่ถุงยาของกีฬาพาถุงยาของกีฬาพา รวมกันไปเลย
พี่แนนเราเตรียมไปเก็บตรงนู้นเลยกันสามเตียงเนาะ อะไร อะไร
อะไร
อะไร อะไร เอ้า
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องมองนะ
คืออะไร
เปล่า
มันก็รกอยู่ดีอะแต่ว่ามันได้
อ๋อ ใช่ปะ
เหนื่อย
แกเห็นที่ฉันเห็นใช่ไหม
หนาว เร็วพี่นัน
แกเห็นเหมือนที่ฉันเห็น
เห็นอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วหัวเราะอะไรล่ะ
เป็นหนอน
แกเห็นที่ฉันเห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
ฉันเห็นคนเดียว แกไม่เห็นอะไร
เห็นอะไร
แล้วหัวเราะอะไร
ไม่เห็น หัวเราะว่าเล่นหนอน อ๋อเมื่อก่อนชอบเล่น
อ่ะ
อ๋อไม่เห็นหรอก
หล่นขอให้หล่น แกไม่รอด แกอยากรู้ไหมว่าภูเขาข้างบนไปข้างบน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยดีนะขาลองไว้ก่อน
อะไรคือการที่ออกไม่ได้
มุกพี่รักมุกมาก จะดี
อ่ะ
อ้ารองเท้า
เพราะตรงนั้นมีกระดาษแบบนี้ป้าเอามาหน่อย จะรวมไปที่เดียวกัน
ได้เลย
ไปเร็วพี่นันไปเป็นหนอนบ้าง
ไม่เป็น ไม่เป็น
เล่นกันหน่อย
ลาไม่ดู โอ้หัวใจคนเธอ
บ้านเลี้ยงเลยสะดุดขาสะดุดแข้ง สะดุดหัวเข่า
เร็วมีฉันอยู่ใน
โอ้ยจะเสร็จหรือยัง
นอนดินอนก่อน
ไม่ใช่จะนอน
เก็บความ
จะนั่งเตียงลง
พี่แนนมาตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่ไม่จะเอาเตียงลงเลยเปล่า
พี่นันมานี่ก่อน
ตรงนี้จะเสร็จแล้วแป๊บนึง
เร็ว
ไม่คือจะเอาเตียงเตียงซ้อนกันสามอันใช่ปะ
เอามา
พี่นันเร็ว
ไม่เว้ย
มานอนนี่ก่อนจะรู้สึกถึงความอุ่น เร็ว
แล้วก็จะถีบฉันลงมา
ไม่ถีบให้มันดุกดิกดุกดิกเฉยๆเร็วๆไม่ถีบ
ทำหน้าตาน่าเชื่อถือสิ
โธ่เอ้ยนี่ทุ่งน้ำย่อ
เร็วๆเร็ว
ถ้าแกถีบฉันลงมาฉันจะเลอใส่หน้าแก
เออเลยเลยไม่ถีบหรอกฉันไม่อยากถีบ
หัวใจ
ไปหัวด้านนู้น
คงแบ่งปัน
อะไรคือการที่ฉันต้องทำตาม
แต่ใจ
เอาหัวขึ้นไปอีกเดี๋ยวขึ้นไปอีกเดี๋ยวขึ้นไปเออนั่นแหละแล้วก็ม้วนม้วนม้วน
ลมลื่นแป๊บนึง
นมรถแป๊บนึงแกล้งพี่แนน
ไม่รักฉัน
เร็วเร็ว
ตั้งนานแล้วไม่บอก
เร็วเร็วพี่นันนะ
ใช่